นะ
สวัสดีครับคุณโอเต้คุณเอาข้อไหนดี ครับ
What the fuck สวัสดีอ่าสวัสดีผู้ชมย้อนหลังทาง YouTube นะครับ กลับมากับ Apex Legends
เลือกเลือกมาหน่อยข้อหนึ่งถึงข้อหก
อ่าอ่ะ เปิดรายการละ
แผ่นป้ายไหนดีแผ่นป้ายไหนดี
ตุ้งตุง ตุ้งตุง ตุ้งตุง
อืมตึ้งตึง
ตุ้งตุง ตุง ตุตุ ตุตุตุงตุงตุตุเออเราต้องเราต้องเลือกข้อเดียวกันแต่ไปมันจะได้มีดูมีน้ำหนัก
เออจริงจริงจริงผมว่าข้อหนึ่งนี่ก็น่าสนใจนะเนี่ย
โอ้โห ข้อหนึ่งอ่ะ ข้อหนึ่งพร้อมหลักฐานนะ
น่าสนใจอยู่นะ
<laughs>
<laughs>
แล้วเลื่อนลงมามีอะไรอีกอะเห็นมันเลื่อนได้
นะเออว่ะ
โอเคอ่ะออกรายการนะครับ กลับมากับ Apex Legends ขยันทำงานแล้วนะ เออแท็กไปอย่างนะแท็กไปก่อนจากช่องเรนนะรอบนี้เรามากับคุณเรน
เฮ้ย วัน
ที่ไม่ไลฟ์
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์มาจาก
เออไม่เป็นไรแท็กอยู่ดีแท็กอยู่ดีอ่ะรับรับซับรับซับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมลองวาด เจ พี จี Tuber เดี๋ยวา
เย
เฮ้ย้ เอ๊ะ
แท็กคลิปไม่มีปกมีอะไร
หรือว่าหรือว่า
เดี๋ยวของมาใช้ในเมาแคสด้วยผมยังไม่ได้เริ่มวันไหนเดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไปก่อน
ใช่ใช่ต้องจัดละ
แต่ผมต้องแต่ผมต้องฝึกใช้
เอ้ยลองลองสุดท้ายลองสุดท้ายดีสุดลองสุดท้ายดีสุด
ไอ้ MediBang Paint ฮะ
ปกติไปท่าปกติไปท่านั้นแหละถ้าลองสุดท้ายอ่ะ
บีอออยู่
เฮ้ยโอ้โห
อ่ะผม
อ่ะอ่ะเอาเอาเอา
ผมผมติ๊กไปแล้วผมติ๊กไปแล้วอ่ะมา Apex Legends
เฮ้ยเขาเป็นเขาเป็นไฟเปิดอะโอเต้คุณ
อ่ะ
ผมใส่อะไรดีมันเป็นข้ออัตนัย
อ่ากดกดไม่อย่าไปกดข้างในอ่ะกดข้างนอกตรงที่มันเป็น thumbnail แทน
ตัวที่เป็น thumbnail แทนอ๋อ
อ่ามันจะมีสามจุดใช่อันนั้นมันเลือกได้เลย
เดม
นี่โอเต้เสียนด้วย
สคริปต์สคริปต์ข้ออัตนัย
<laughs> เขาก็ตอนไหนเรามาแอบทำอะไรกันนะเนี่ยคาไลฟ์เนี่ยสวัสดีผู้ชมทั้งสามท่านทาง
มันมีมันมีข้อข้อหนึ่งที่ผมสนใจมากเลย
ทวิชนะครับ Welcome Welcome ใครมาจุ่มอยู่บ้าง
อ่า
หาไม่เจอว่ะ
มีโจ้แน่นอนเนี่ยเอ๊ะทำไมเกมเปิดช้าจังไงดูดิรอเลย
ทำไมทำไมมันมีตัวหนึ่งที่มันเป็นโอกาสลด
คืออะไรอะ
นู่นนู่น
What
เดี๋ยวไปดูข่าวก่อนอ่าไปต่อไปต่อเออใช่เราก็อยู่ใน
ไปกันต่อ let's go everybody ยินนี้เส้นนิดเมื่อกี้ไอ้หนาวทักกลับมาแล้วทักทิ้งมาเธอต้องการอะไร
ทวิตเหมือนกัน เข้าใจผิดแต
เธอต้องการอะไร
่
เรายังจำเขาตลอดไปเลย
คิดถึงนะสิ
<laughs> ผมต้องการให้คุณเลิกใช้มองโก
เอาอีกแล้วเหรือมงกู
ตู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 
ถ้ามีข้อถ้ามีข้อปรนัยให้คุณเลือก มองโกกับ เอส คิว แอล คุณเลือกอันไหนดีครับ
<laughs> ผมเลือก
อ๋อ
เอส คิว แอล แล้วกันนะ
เอ้
ผมเลือก
ยโอ้โห
ผมเลือก เอ่อ Object ที่มี relational แล้ว มี schema
เอ้ย มีความปฏิสัมพันธ์ต่อกันไง
เฮ้
เว้ย
ยตุงตุงตูดูตุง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 ไง คืออะไรกัน
ฮะ
งงงงอ่ะงง
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
ก็งงเนี่ย
ทำไมคุณมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันจังเลยอะ
ผม ผมก็งงเหมือนกันอะ
เป็น ดี บี ที่มี relationship
อ่า
Slowed Origins joined.
relational เอ๊ะมาหนาวเอเปกเอ้ยโอวัตเปล่าโอวัตเปล่า
เอ๊ะ
เฮ้ยหนาวเอเปกดี
โอวัตเปล่าโอวัตโอวัตโอวัตหนาว
เออโอวัต
เหี้ย
โอวัตเปล่าโอวัตเปล่า
เปล่าโอวัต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 เปล่า
โอวัตเปล่า โอวัตเปล่าหนาวโอวัตเปล่า
โอวัตเปล่าโอวัตเปล่าโอวัต
โอวัตเปล่า
เปล่า โอวัตเปล่า
สวัสดีครับ หนาวโอวัตหรือเปล่าหนาว
คุณรู้สึกเหมือนแบบ
โอวัตเปล่าโอวัตเปล่า
ปลาตอดอ่ะแบบมันเป็นอาหารที่ลงน้ำไปแล้วแบบปลามันแย่งกันตอดอ่ะปั๊บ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 
<laughs> โอวัตไหมหนาว
เหี้ยมาก
โอวัตไหม
แป๊บนึงนะผมขอสอบถาม
Yes or no กับ
ว่าพรุ่งนี้ผมต้อง
กับกี่
ไปไหนกี่โมงแป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ในไลฟ์
ตอนไหน
อยู่ในไลฟ์
อ่าขอไม่
Yes no okay thank you teacher
ขอแป๊บนึง
เออปิดเสียงในไลฟ์ก่อนถ้างั้น
ฮะ อ่าปิดอ่ะปิดเสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะคือเขาเขาขอไปทำอะไร
ไม่เขาเขาเขาดูเขาต
ฝั่งเขาแป๊บนึงหรือว่าเขาจะทำอะไร
เออฝั่งเขาฝั่งเขา
ิดที่บ้านติดที่บ้าน
อ๋ออ๋อ
เออฝั่งเขาฝั่งเขา
โอ้โหเพิ่ง compile shader เสร็จก็ต้องไปย้ายโอวัตอีกแล้วเหรอ สภาพมันเดจาวูนั่นนี่นะ เดจาวู
<laughs>
แต่เรารีบไวการ์ดระหว่างไอ้หนาวมันยังไม่มาอย่างน้อยไลฟ์เราจะได้มีคอนเทนต์ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวย้ายไปโอวัตอีกต้องรีบเล่นกัน
เดี๋ยวไม่ได้เล่นเลย
แล้วทำไมผมไม่ได้เป็นพระเอกอ่ะ เฮ้ยขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอได้ไหมอ่า
โมเต้ผมอยากซื้อ ของเนี่ย
คอมซื้อคอม
ยังไม่ซื้อคอมแต่ซื้อ add-on มาก่อนเตรียม
<laughs> คือผมอยากผมอยากให้คุณได้
มาเดี๋ยววะ
เอ้า
ผมโดนอวยให้ซื้อเมาส์กับ mouse pad นี้
อะไร
มาดิวะนี่คือมามาดิวะ Apex หรือมาดิวะโอเวอร์
โอ้โหดีวะ
โอ้ยไม่ได้คอนเทนต์
Apex กูยังไม่ได้โหลด
ไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้คอนเทน้ต์ไม่ได้คอนเทนต์
โอ ยโอ
โอ้ย
้ยโอ
Apex ยังไม่ได้โห้ลด
ย
อ่ะไปไปออกออกไปปิดปิดเอาเจอกันโอวัต
โหลดดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเจอกันโอวัตครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โอเวอร์ครับเจอกันโอเวอร์ครับ
บิดบิด บิดบิดบิดคนดูคมๆเลยเหรอ
สำหรับใครที่ดูอยู่ไลฟ์นี้จบแล้วครับ เราเจอกันไลฟ์หน้า กับ
no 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 ไว้ไว้ไว้
Overwatch
อ่ะ เอาอีกแล้ว
<laughs> ทำไมมันเดจาวูอะ บายบายทุกคนบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่
มาคุณคุณนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเอโอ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 
เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย
The hell man the hell
เปลี่ยนเครื่องเลยนี่เปลี่ยนเครื่องเลย
เปลี่ยนเครื่อง